สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @GasTopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะวันนี้ KFC มาแล้วนะคะ มาในรูปแบบของวงล้อการสุ่ม ซึ่งราคาก็ไม่แรงมากนะ 10 ครั้งนะคะ 270 UC เท่านั้น ระยะเวลาวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 เดือนพฤศจิกายน ประมาณเกือบ 1 เดือนเลย สุ่มครบตามจำนวนนะคะ มี 30 ครั้งเนี่ยจะได้กรอบรูป KFC ด้วยนะ สุ่มจนครบ 250 จะได้เหรียญทั้งหมดประมาณเท่าไหร่นะ 350 เหรียญ ในส่วนของวงล้อนั้นก็จะมีชุดผู้พัน เป็นชุดแดงนะคะ มีสกินร่ม มีรถถีบโตยดะ ทำไมไม่มีรูปกงรูปไก่เลย น่าจะเป็นแบบมีกงมีไก่หน่อยโถเสื้อ KFC นะคะ มีท่า อันนี้มันไก่นึ่งหรือเปล่า ไม่ใช่ KFC แหละ <laughs> แล้วก็มีชุดนะคะ แชมป์กินไก่ KFC มีอะไรอีก มีสกินกระเป๋าด้วย โอเค ใครอยากได้ก็ลองมาสุ่มกันดูนะคะ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะคะ ใน 250 ครั้ง แล้วก็เขามีให้แลกด้วยนะ เข้ามาดูกันได้นะคะ ไม่มีแต้มไก่เหรอ เสียดายจัง น่าจะเอาแต้มไก่ยัดเข้ามาเนาะ เพราะช่วงนี้ยังมีการแข่งขันนะคะ เขามีให้สุ่ม 10 UC ครั้งแรกของวันด้วยนะ โอ้โห เหรียญล้วนๆเลย โอ้ ได้รถทีมมาละบะ ข้ามกดข้าม 40 5 6 7 80 ชุดมาแล้ว 1 ชุด 80 ครั้ง 90 100 โอ้โห เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นอะไร กราฟฟิตี้เอามาทำมะเขือเลยวะ ทำไมไม่ให้แต้มไก่มานะ KFC มาทั้งที ผ่านไปแล้ว 101 ครั้งได้เหรียญสะสมอยู่ที่ 268 เหรียญนะคะ ทุกคนคิดว่าชุดมันจะสุ่มได้ไหม ชุดซ้ำนะได้เหรียญ 15 นะคะ ร่มซ้ำก็ 15 เหมือนกัน <laughs> ดูทรงแล้วคงจะแลกว่ะ หมวก โอ้โห มา2ใบเลย หมวกได้ซ้ำได้ตั้ง30อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่566นะคะ โอ้โห ถ้ากับกระเป๋าแล้วก็ชุดยังไม่มานะ 181ไม่มาจริงดิ <laughs> จริงๆมันแลกได้แล้วนะ เดี๋ยวขอรับก่อนนะคะ ตอนนี้มัน 211 ครั้ง ไหนๆก็มาถึงขั้นนี้คงได้แลกหมดอะ ครบ 250 ไปเลย <laughs> อีก 30 อีก 20 10สุดท้ายนะคะ ไป โอ้โห ถ้ามา <laughs> แล้วก็ที่เหลือก็เป็นแลกนะคะ น่าจะครบเลยนะ โอ้ย ราคาไม่แรงมาก ไม่แรงมากอีกว่ะ 250 ได้ตั้ง 150 เลยนะ แลกนะคะ ยังเหลืออีก 493 จริงๆสุ่มแค่ 200 มันก็ได้แล้วนะเนี่ย สุ่มแค่ 200 ครั้งนะคะ การันตีน่าจะได้แลกชุดได้ แล้วก็ของน่าจะครบหมดเนาะ ที่เหลือคูปองเกลือ ยังเหลืออีกอะ โอ้โห สุ่มเกินว่ะ สรุปนะ สุ่มประมาณ 200 ก็น่าจะได้ครบแล้วนะคะ ก็จะเสียอยู่ที่ประมาณ 5,400 UC นะ ได้ของทั้งหมดเลย แต่ของขี้นั้นสุ่มเลยไง 250 ครั้งนะคะ 6,700 กว่า UC <laughs> อหย่างวะ ครบเลย ล้างวงล้อไปเลยนะคะ ยังไงก็ ลองไปสุ่มกันดู สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย